คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ พบกับเซียนนอเกาะตะข่ายอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ ลีกอังกฤษครับ ระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้ จะเตะในเวลาประเทศไทยนะครับตีสามนะครับ เรามาดูทางด้านสิงโตน้ำเงินครามครับ เชลซี เจ้าถิ่นครับอยู่ในอันดับสิบ ของตารางคะแนนในตอนนี้นะครับ แข่งไป สิบหก นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า มี ยี่สิบห้า คะแนน ฟอร์มการเล่นในลีก ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยช่วงหลังๆนี่ครับ ฟอร์มการเล่นไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ครับสำหรับสิงโตน้ำเงินครามมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะครับ แต่ตัวผู้เล่นก็ก็ยังทำผลงานได้ไม่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ของตัวของผู้เล่นนะครับ ต่อไปเรามาดูทางด้านผู้มาเยือนครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ อยู่อันดับสองของตารางคะแนนในตอนนี้นะครับ แข่งไปทั้งหมด สิบหก นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ สอง มี สามสิบหก คะแนนนะครับ ฟอร์มการเล่นในลีก ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทีมเยือนสำหรับเรือใบสีฟ้าช่วงนี้นะครับทำแต้มหล่นเองไป ก็หลายแต้มอยู่นะครับทำให้จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลทิ้งห่างไปถึง เจ็ด แต้มแล้วนะครับ ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ายัง ยังยังทำได้ดีครับ แต่ไม่สม่ำเสมอครับ ดียังยังได้ไม่เท่ากับฤดูกาลที่แล้วนะฮะ มาดูทัศนะระหว่างสิงโตน้ำเงินคราม กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้ากันครับ ห้านัดหลังสุดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูสี โดยเฉพาะเชลซีชนะสองครั้ง แมนซิตี้ชนะสามครั้ง ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เราจะมาดูสถิตินี้ก็ไม่ได้ครับ เราแค่ดูนัดก่อน หรือว่านัดที่แล้วที่เขาเล่นมาครับระหว่างทั้งเชลซีและแมนซิตี้ ฟอร์มการเล่นยังเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ยังทำได้ดีกว่าทางด้านของเชลซี นะครับ ถึงนั้นเลยนะครับ ฤดูกาล ฤดูกาลนี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ยังล่าแต้มอยู่ ล่าแต้มที่เพื่อที่ว่าจะเข้าไปบี้อาร์เซนอลนะครับ ที่ยังนำจ่าฝูงอยู่นะครับ จะได้ไล่จี้เข้าไปนะครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูแล้วจะ ไม่ยอมทิ้งถ้วยนี้แน่นอนครับ ทางด้านฮาแลนด์ก็ ทำเกมปิดเกมต่อเกม ยิงประตูได้ครองบอลได้ ตัวก็ใหญ่ตัวก็สูง พร้อมที่จะบวกได้ทุกจังหวะนะครับสำหรับฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยังไงก็ตามขอฟันธงทีเด็ดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าบุกทะยาน บทขยี้สิงโตน้ำเงินคราม กำชัยกลับบ้านครับสำหรับคลิปนี้เซียนนอกอตะข่ายขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนนอกอตะข่ายด้วยนะครับ หรือจะทายผลสกอร์เข้ามาในเพจก็ได้นะครับ เพจเซียนนอก็มีนะครับ ตามมันเข้าไปเลยนะครับ หรือจะทายผลใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับติดตามนะครับ สวัสดีครับ